วันนี้ก็ มาเพาะขยาย ไม้ประดับไม้โชว์ใบอันนี้ไม่โชว์ดอกเน้นโชว์ใบ ก็หลายท่านอาจรู้จักเนาะแต่หลายท่านก็ ก็อาจจะไม่รู้จัก เป็นไม้ฟอกอากาศ เหมาะเลยสำหรับไว้ในห้องโถง ห้องโถง มุมระเบียง สีสันสวยดีไผ่ฟิลิปปินส์ชื่อของเขา อันนี้ผมตัดมาจากเพาะขยายแล้วจัดเข้าห้องประชุม พอดีตัวนี้มันมันมีน้อยทีเนี้ย เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นหนึ่งนะ ตัดมาก็ไม่มีอะไรมากใบเลยเราตัดแต่งออกบ้างแต่ไม่ต้องถึงก็หมดหรอก นี่ตัดมาดิบๆเพิ่งเพิ่งตัดมาเมื่อกี้ ตัดมายังไม่ถึงสิบนาทีเลยก็ พอดี เพิ่งชาร์จแบตเสร็จ ก็ กระถางก็เนี่ยธรรมดา เราตัดมาก็ กะพอประมาณ เออ อีกอย่างเคล็ดลับผมตัดมาแล้วเนี่ยผมก็มา ถ้าไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะเอาหาแก้วัสดุอะไรก็ได้ใส่น้ำ ใส่น้ำมา ผมจะทำแบบนี้ทุกทุกครั้งทุกทุก ทุกชนิดพันธุ์พืชนะที่จะมาปักเพาะขยาย น่าจะเป็นส่วนหนึ่งอะเหมือนเราเหมือนเราตัดปุ๊บเหมือนมีดบาดหรืออะไรเนี่ยเรารีบปิดไว้เลยแผลอันนี้เหมือนกันเนี่ยก็มาก็ใส่น้ำผมจะตัดใส่น้ำมาเลยถ้าเยอะๆก็ก็ตัดใส่กระป๋องกระป๋องใหญ่ๆแบบเนี้ย เยอะๆก็ตัดใส่กระป๋องเลย คือตัดแล้วเสียบเอาเอาเอาทางก้านเขาลงอ่ะ เป็นน่าจะเป็นเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆครับผมทำมาผมก็ ทำมาแบบเนี้ย ไอ้สูตรนี้ก็ไม่ได้มีใครมาสอนมาอะไรหรอกก็ลองกับตัวเอง ลองกับตัวเอง เอาออกบ้างเล็กน้อย ช่วยเรื่องของการป้องกันการคายน้ำ แต่จริงไม่เอาออกก็ได้นะผมทำทีเจ้านายก็สั่งเร่งด่วนเอาตัวนี้ผสมตัวนี้นะใส่ใจกันนะตาลุงนะ นะนะผมก็ ทำไปเลย เนี่ยดิบๆอย่างเงี้ย แต่ การเจริญเติบโตจะช้า ใบเขาเยอะ มาเงี้ยก็ เสียบเลย ขุยมะพร้าวก็เป็นขุยมะพร้าวที่แช่ข้ามคืนเนาะ จะลดสารบางอย่างในนี้ ถ้ายาวไปก็ตัดสั้นลงบ้างที่การ อัตราการ แตกรากก็มันก็อาจจะ น้อย ไม้สวยงามไม้ฟอกอากาศ ในห้องนอนห้องไรได้นั่นแหละ ว่าไม่ใช่ฟอกอากาศแล้วโอ้นะ ก็มีคนถามนะก็ไม่ได้ทีก็ไม่ได้ตอบเขาคือมันเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆเนาะ ไว้ในที่นอนเป็นไงไหมอะไรไหมเราก็เนี่ย มันไว้ได้ทั้งนั้นแหละครับมันเป็นไรหรอก มันไม่ได้เยอะแยะอะไรถึงแยกอากาศเรา ไอ้ที่เขาว่านอนใต้ต้นไม้แล้วหายใจไม่ทันอะไรอากาศออกซิเจนน้อยที่ อะไรมันแบบต้นไม้ใหญ่อะเราก็ไม่ควรอย่างนั้นอะ ต้นไม้ใหญ่ไอ้ต้นเล็กๆอย่างนี้มันก็ไม่ได้อะไรสร้างปัญหาอะไรให้เรามาก บางทีถ้ายาวขนาดนี้บางทีก็ต้องตัด แต่นี่เอาได้แต่ไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆไม่เคยทิ้งเขาอ่ะเอาก็จับมาเพาะขยาย ก็ประมาณนี้เนาะ ไม้ฟอกอากาศสีสันสวยงาม ก็เป็นอันที่เรียบร้อยเนาะ ไผ่ฟิลิปปินส์ สำหรับผมการเพาะขยายต้นไม้ผมจะไม่ใส่แน่นนอกจากเขาจะสั่งมาเป็นงานด่วนงานดิบเงี้ย คือต้อง วันนี้นะอะไรเงี้ยหรือไม่เกินพรุ่งนี้อย่างเงี้ยก็ถึงจะใส่แบบแน่นๆผมจะไม่ใส่แน่นนะ งานที่ผมทำส่วนมากผมเผื่อหนึ่งเน้นความปลอดโปร่ง ความที่ว่าต้องติดชัวร์ ความที่ต้องคือทำแล้วต้องได้ผลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะทำ ไม่ไม่เอามั่วมั่วสัว อ๋อคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมีสาระที่จะนำมานำเสนอมาแบ่งปันกัน สำหรับคลิป ไผ่ฟิลิปปินส์วันนี้ก็ แค่นี้เนาะประมาณนี้เนาะ สวยๆไม้ฟอกอากาศ ก็ขอขอบคุณเช่นเคย สวัสดีปีใหม่ขอให้มีโชคใหญ่ๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับผม